วันนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมล่ะ
อยาก
วันนี้กูกล้าซื้อของให้มึงเลยนะเว้ยเอาถ้าซื้อของให้อยากได้อะไรใส่รถไหมกูขี่รถมึงบ่อยแล้วอะ
อยาก
เฮ้ย
ขี่พอขี่พักเท้าหักซื้อให้ใหม่ด้วย
โอ้มันถลอกนิดเดียวเองจะซื้อใหม่ทำไมเว้ยเอ๊ะถูกใจกันเลยเนาะ
เฮ้ยสุด
ไม่แล้วกูเหยียบอีกมันจะหักไหมนี่
ไม่เรา
นี่
ไปเชื่อมดาม
ไปเดี๋ยวไปเอาท่อต่อมันแพงท่อมึงนี่แหละพักเท้ากูไม่กลัวแพงหรอก นี่ครับผมวันนี้เราก็ได้มาแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว มัน ใส่คันชมพูมานั่นแหละนี่ชุดนี้เลย สามเครื่องคันนี้อยากดูรีวิวคันไหนแบบจัดเต็มใจจริงผมอยากผ่าเดี๋ยวผมแอบรื้อเสื้อฝารถมันมารอดูบอกเลยจริงๆมันไม่รู้เรื่องหรอก หรือ โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ อยู่กับหนุ่มน้อย วันนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมล่ะ
อยาก
วันนี้กูกล้าซื้อของให้มึงเลยนะเว้ยเอาถ้าซื้อของให้อยากได้อะไรใส่รถไหมกูขี่รถมึงบ่อยแล้วอะ
อยาก
เฮ้ย
ขี่พักเท้าหักซื้อให้ใหม่ด้วย
โอ้มันถลอกนิดเดียวเองจะซื้อใหม่ทำไมเว้ย
เหลือเนาะ
วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวว่า อยากได้จริงๆไหม
อยาก ท่อด้วยท่อบุบ
ขอท่อมันนิดเดียวเองเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนข้อท่อใหม่ก็ได้ดอก
มันไม่สวย
ตอนนี้เราก็จะลงไปเลือกพักเท้ามีเนียมนะครับผมซึ่ง มันก็ราคาไม่เท่าไหร่หรอกพักเท้ามีเนียมมันจะมาแพงกับท่อมันนี่แหละ มันอยากได้ท่อนะครับท่อก็ใบละ 2,000 กว่าบาทนะครับ แต่พักเท้าก็ประมาณ 600-700 นะครับผมนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Modify ครับผมเดี๋ยวลงไปดูกันเลยแต่ท่อเราไม่ได้ซื้ออยู่นี่นะท่อสั่งไว้แล้วเดี๋ยวไปเอาแป๊บหนึ่ง อึ๊บโอ๊ยร้อน เนี่ยเป็นร้าน Modify Shop นะครับผมนี่ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลือกของ ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับที่นี่เขาจะไม่ให้ถ่ายคลิปข้างในนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราซื้อออกมาถ่ายข้างนอกก็ได้ไปแล้วเจอกัน ถูกใจกันเลยเนาะ
เฮ้ยสุด
ไม่แล้วกูเหยียบอีกมันจะหักไหมนี่
ไม่เรา
นี่
ไปเชื่อมดาม
ไปเดี๋ยวไปเอาท่อต่อมันแพงท่อมึงนี่แหละพักเท้ากูไม่กลัวแพงหรอก ไปเดี๋ยวเราไปเอาท่อต่อโอ้โหเพราะว่ามันเริ่มจะมากเกินไปแล้วนะครับนี่ก็1,200แล้วนะครับผม เอ้นุ่มพ่อเธอโอ้ยท่อซื้อแล้ว
เอาไม่เอาอีกใบหนึ่งไง
ท่อ ไม่เอาแค่นี้ นี่ครับแค่นี้ก็หมดไป1,200แล้วนะครับผมเป็นน็อตเพลาล้อกับพวกบูทล้อนะครับของนาคมนะครับผมไป ไอ้นี่ไปเอาท่อแล้วกลับเลยเด้อ
แค่นี้ก็ไม่อยากปั้นแล้วอ่ะ
ไม่ไปเอาท่อแล้วกลับเลยเด้อมันหมดเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวรอวันหลังดีกว่า วันหลังเอาถ้าได้อีกเดี๋ยวเอาให้อีกเอาเก็บไว้นั่น โอ้ เอาแล้วเนาะ อย่างนี้เลยครับมันเคยเลี้ยงผมครับผมก็ต้องมาเลี้ยงมันคืนหน่อยแหละเนาะมันยังทำรถให้ฟรีเลย ลูกค้าคนไหนที่เคยสั่งของกับมันนะครับถ้าบอกว่ามาจากช่องผมนะครับก็ เดี๋ยวจะได้ส่วนลดจากหนุ่มน้อยอีกนะครับผมลดกล้าลดให้เขาไม่เอา
จ้า
พูดเองนะ
ขอแค่บอก
แบบออกค่าส่งอะไรให้เขาไปเลยส่งฟรี
บอกว่ามาจากเขาจะด่าครับ
บอกมาจากช่องเขาจะด่านะครับผมเดี๋ยวมันลดให้อีก
อ่ะเปลี่ยนช่องกันเลย
ช่องร้อยโลบุรีรัมย์คืนตามมึงเลย ไปกลับไปเอาท่อแล้วก็กลับร้านกันดีกว่า ใส่วันนี้เลยเด้อ
ใช่เดี๋ยวป้าไปออกมาแตงก่อน
เยอะไปอันนั้นแพงไป
ออกเป็นไม่ได้ไหม
กลับก่อน นี่นะครับของที่เราเอามาใส่กันวันนี้นะครับผมใครที่ ดูก็น่าจะรู้นะว่าซื้ออะไรมาบ้างนี่ครับเป็น แกนล้อนะครับผมของนคมนะครับผม นคมน็อตซิ่ง นี่พวกบูทล้อพวกอะไรอยู่นี่หมดเลย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปใส่อีกวันหนึ่งแล้วกัน นี่ลูกสูบก็ได้มาแล้ว วันนี้เราก็จะมาดูมันประกอบรถนะครับผม ยังไงนะครับผมใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับต้องมีอายุ18 ปีขึ้นไปนะครับผมนี่เลย นี่เรามาอยู่กับเครื่อง125นะครับผมทำอะไรเครื่องนี้
ทำลูก
ลูกอะไร ฮะ
60
60
61
61มิลเดียวยังโกงกูอีกเนาะ
อ๋อแล้วถูกแค่แดงไง
เขาถามกูทำไมกูชอบตบมึงวะ ไม่ตบก็ได้เนาะไม่เลิกตบเอาดีใจไม่เอา ฮะ
ไม่ใช่
2 นิ้วเลย <laughs> น่ากลัวก็ตบอีกนะครับ2 นิ้วนี่ นี่ครับมาดูมานั่งประกอบรถกันดีกว่า นี่เป็นลูก61 มิลใช่ไหม ชักไหม
5
ชัก5ทำไมเขาทำ60เลยล่ะแปลว่าอันเก่ามัน ต้องเป็นลูกประมาณ59 58มาแล้วใช่ไหม
60
อ๋อเป็น60มา ก็เลยทำเป็น61ลูกขึ้นมาดีไหมล่ะยังไม่ได้บีบอย่าลืมคิดดิ
ยังไม่ผี
ถ้าบีบก็ อุ้ย มันพอดีเกินไหมนี่
ที่ตะเลิด จะรอไปกินแล้ว
ลูกขึ้นตะเลยนะครับก็ใส่ประเก็นผ้าหน้าหลังไง
จ้า
ต้องให้สอนอยู่เรื่อยเลยเนาะ
จ้า
หลายคนนะครับชอบสงสัยนะครับว่าทำไมผมชอบสอนมันทำรถนะครับความจริงผมก็ทำได้แหละแต่ขี้เกียจ ติดแค่ความขี้เกียจนะครับเลยไม่อยากทำอะไรเลยจริงๆนั่งเล่นเกมทุกวันเดียวสบายใจก็เยอะ
ก็ด่าไหม
ด่าแล้วเนาะ ตอนนี้นะครับเราก็มีเครื่อง milling นะครับผมเขาเรียกเครื่องแล้วแถวบ้านอย่าไปเรียกแบริ่งออกนะอายเขา
สว่านสว่าน
<laughs> อย่าไปเรียกแบริ่งนะอายเขาเลยนะอย่าหยุด
สว่านแท่นเลย
เอาสว่านแท่นกับสว่านแท่นนี่นะครับเป็นเครื่อง milling เรานะครับผมเป็นเครื่องที่เพิ่งซื้อมาใหม่ใช่ไหมเครื่องนี้ ไอ้แดงๆน้อยๆนี่นะ ไม่ใช่นะครับเครื่องอยู่นู่นนะครับผม อันนี้หลบวาล์วโชว์เลยเอากล้าไหม
จ้า
ขอลองหลบหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
กูทำเป็นอยู่กูพูดเล่นไปงั้นเลย
สรุปดี
ทำอะไรอันนี้ทำอะไร อันนี้ขีดทำไม ฮะ
นี่ให้ลบเบาไง
ขีดหลบวาล์ว อ๋อ คือมือใหม่ใช่ไหมต้องวัดอย่างนี้ใช่ไหมคือเรายังไม่เป๊ะใช่ไหม
ก็เราอยากให้มันเป๊ะเลยไงเราไม่อยากให้มัน เหลือเกินขาด
อ๋อคือเอาให้มันพอดีเลยมันจะได้ไม่เสียกำลังอัดด้วยใช่ไหม ก็เผื่ออยู่ดี <laughs> ก็เผื่ออยู่ดี ก็เผื่ออยู่ดีด้วยนะ เอ๊ะวาดรูปเอาอย่างนี้เลยนะครับผม คือที่อื่นทำยังไงไม่รู้ที่นี่ทำอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ชอบเหมือนเขาไง
อันนี้วาล์วหลอดอะไรหลอดเยื้องใช่ไหม อันนี้ใช้เป็นก้าน เคนกินี่อันนี้
เคนกิ นี่
อันนี้ก้านอะไรนี่168โนวาใช่ไหม ใช้เป็นก้าน168นะครับผมลูกปืนปลายก้านล่ะ โนวาเหมือนกันใช่ไหม สลักเท่าไหร่ลูกนี้ สลัก14นะครับผม รับงานเท่าไหร่อย่างนี้ทุกวันนี้ไอ้พวก59ชัก5อย่างนี้รับเท่าไหร่
17,000
17,000ได้อะไรบ้างท่อคาบูได้ครบทุกอย่าง
ท่อคาบูเอามาเดิมๆอ่ะกลับไปแรงเลย
อ๋อจัดสภาพไปด้วย
ไม่ ก็เอามาแบบ
<laughs> คือค่าเครื่องนี่17,000คือเอามาเดิมๆส่ง GPS เท่าไหร่อ่ะ
ร้อย
ยืนพื้นมาตรฐานไว้ดีกว่า
ฟื้นมาตรฐานนะ165 105 166
165บวกนะครับผมก็คือ
ที่เหลือแถมอ่ะ
มันจะยังไงมันนี่มันขึ้นอยู่กับสภาพรถด้วยใช่ไหมว่ามันจะวิ่งได้ยังไงมันขึ้นอยู่กับสภาพรถด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูมันหลบวาล์วกัน อันนี้เครื่องก็ได้มาจากนาเจ๊กใช่ไหมเครื่องนี้
ใช่
แกให้ฟรีนี่
ใช่ไง
เฮ้ย
จะดีเลย
แกใจดีอยู่แต่แกไม่น่าให้ฟรีหรอกจริงๆ
ถามกันดู
โหทำไมมึงตั้งรอบเครื่องโหดจังวะ เนี่ยเป็นการหลบวาล์วโดยใช้เครื่องมิลลิ่งหลบวาล์วนะครับผม มันยังไม่ถึงขีดเลยดิ
หนึ่งเนาะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝึกหัดอยู่นะครับผมอะไรที่อาจจะขัดหูขัดตาคนบ้างนะครับผมคือตอนนี้มันเพิ่งได้เครื่องมาใหม่กำลังหัดมั่วซั่วเลย นี่เดี๋ยวกำลังจะลองชามนะครับผมมีชามหนูทดลองมาใบหนึ่งนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้ไหมเนาะ ต้องลอง ไปเราปล่อยให้มันทำนี่ไปก่อน นี่นะครับผมมาช่วยขายของร้านมันแล้วกันวันนี้ใครอยากได้อะไรนะครับผมก็จะบอกว่ามีอะไรมั่งถ้ามาซื้อของกับมันแล้วบอกมาจากผมมันบอกมันจะกล้าลดให้นะครับก็ลองทักไปหามันดูว่ามันจะกล้าลดให้จริงๆหรือเปล่า แผ่นกดคาร์ดนะครับแผ่นกดเวฟ110นี่เอ๊ะมองไม่เห็นว่าฝั่งนี้เปิดตู้เลย ลงกุญแจตู้เหรอวะ เอางี้ดีกว่า นี่นะครับเรือน CB คาบูนะครับผม เฟืองท้าย อะไรอีกแผ่นคาร์ด ที่แปลงแมป ตัวกดโซ่ ลูกปืน คือมันก็มีเกือบทุกอย่างเลยครับก็ลองทักมาถาม มันเลยก็ได้หรือถามผมมาก็ได้นะครับผม Facebook ผมก็ที่อยู่ในรูปหน้าปก YouTube นะครับผม คือบางทีผมอาจจะตอบช้านิดหนึ่งเลยคงไม่โกรธกันหรอกเนาะเขาคงไม่ว่าหรอกมั้ง นั่นแหละครับถ้าอยากได้อะไรก็ลองทักมาถามกันได้นะครับก็ขายถูกๆครับขายเอากำไร10 บาท20 บาท ช่วยๆกัน ดูมันโคตรจริงจังอ่ะ ไม่ใช่อะไรที่มันจริงจังนะเพราะมันต้องกลัวลูกสูบทะลุนะครับผมเพราะลูกสูบลูกหนึ่งนี่ไม่ใช่ถูกๆนะครับผม อันนี้ลูกอะไรลูกแอร์ใช่ไหมโอ้ย ลูกนี้ก็600-700 800หนึ่งเด้อใช่ไหม ชัวร์ไหมว่าแบบทีเดียวแล้วไม่ชนเลยประกอบไป
ก็ชัวร์ดิ
ชัวร์นะ
เออ
อายเขานะ ช่วงทดลองก็อายนะ <laughs> อ๋อมีตัววัดระดับน้ำด้วยใช่ไหม ไม่ใช่วัดองศา
ไม่มีเงินซื้อแบบเป็นดิจิตอลไหม
ก็ใช้อย่างนี้แหละถูกแล้ว อ้าว
มาแล้วเว้ย
เจ้าของร้านมาแล้วเว้ย
ได้ลูกขึ้นกลับตอนไหนวะ
ว่าไปหาเซฟครับ
ตอนไหน
อันนั้นลูกวันนี้มีตังค์ อันนี้ซื้อมาใส่รถพี่ นี่ซื้อมาใส่เวฟ มันบอกมันอยากได้พักเท้าเลยพามันไปซื้ออันเก่ามันหักเนาะทีขูดนิดเดียวว่ากันเฉยเดียว ท่อใบเก่ามันก็ไม่ได้บุบมากเลยมึงจะซื้อใหม่ทำไมไม่เข้าใจเลยเปลืองตังค์คนเลยแต่ก็ซื้อให้มันไปเถอะ ใส่ได้เด้อ เอาออกมาใส่เร็วออกมาใส่เร็ว
โบ โบทำไมล่ะ
นี่ครับวันนี้เราก็จะเห็นในหนุ่มทำงานนะครับผม
หัวนม
ปกติไม่เคยทำงานนะครับผม ไอ้จุ้ยดีใจไหมวันนี้มันจับเครื่องมือนี่
น้อยนึงแค่นั้นแหละ
โอ้โห พอเมื่อคืนโดนไปเยอะใช่ไหม หลอกให้จุ้ยประกอบเครื่องนะครับผมแล้วมันก็หนีไปนอน
เมื่อคืนนั่งคิดแล้วคิดอีกกูจะเห็นรถพี่บิ๊กต่อเนาะ
<laughs>
ไม่ทำต่อวะ
กูยานเราดาเนาะ
นี่นะครับ เป็นแคม
คิดไปคิดมาค่อยบอก
อันนี้แคมของอะไร
เนี่ย
ฮะ แคมอะไร
ไม่รู้ลูกค้าใส่มา
เอาอันนี้แคมลูกค้าบอก อ๋อคิดว่าแคมตัวเอง นี่คือเอาแล้วลูกค้าเขาเอาเครื่องนี้มาทำอะไรบ้างฟิตใหม่
เอามาแก้ใหม่หมดเลย
แล้วไม่เปลี่ยนแคมไปด้วยหรือใส่ตัวนี้เทสก่อน
เปลี่ยนแล้วนี่ดิ
อ๋อใส่ไปแล้ว นี่แคมที่ลูกค้าใส่มานะครับ แคมอะไรนั้นใส่แคมอะไรเข้าไป
ฮะ
แคมอะไรเข้าไป
KDR
ฮะ
KDR
KDR ขายตัวเท่าไหร่ปกติรวมส่ง
750
750บอกมาจากกูมึงจะขายให้เขาเท่าไหร่
ลดให้ทันที
ลดให้กี่บาทเอา
20 บาท
50 บาท
ลดให้ 50 บาท
101 บาท 101ใช่ไหม
เฮ้ยลด100เลยอะ
650
650รวมส่งให้ด้วย
ใช่
เฮ้ยใครทักไปหาต้องบอกว่ามาจากผมนะครับผมมันจะลดให้พูดแล้วนะ
ไม่ใช่นะมาถึงมามันไม่ได้ถ้ามาจะเขาจะด่านะครับมาจะเขาจะด่า
ไม่เป็นไร
ก็ไม่ได้ว่าอะไร เปลี่ยน
กล้าลดให้ก็ใครกล้าซื้อก็ลองสั่งมันดูนะครับผมถ้ามันไม่ลดก็เดี๋ยวทักมาทางเฟซผมนะครับผมจะบีบคอมันให้ โอเคครับผมวันนี้ก็คงได้เป็นแค่ประกอบเครื่องกันครับ นี่ คันนี้เดี๋ยวจะเอาออกมาทำอยู่ครับผมแต่เดี๋ยวผมให้ดูมันจะมีคันที่ คันนี้ต้องส่งลูกค้าชลบุรี แล้วก็นี่ตอนนี้3เครื่องคันนี้ประกอบแล้วนะครับคันอื่นๆต้องรอก่อน3เครื่องคันนี้อยากดูรีวิวคันไหนแบบจัดเต็มใจจริงผมอยากผ่าเดี๋ยวผมแอบรื้อเสื้อฝารถมันมารอดูบอกเลยจริงๆมันไม่รู้เรื่องหรอก รื้อวัดไปเลยนะครับผมว่าลูกสูบมันใช้ลูกสูบเท่าไหร่กันแน่ คันนั้นเป็นคลัตช์เท้านะครับผมนี่คลัตช์มือคันนี้คลัตช์มือ ใครอยากดูคันไหนก่อนลองเม้นมาดีกว่าเดี๋ยวจะไป ทำให้ทีละคันเลยครับแบบเจาะลึกรายละเอียดอะไรแบบ ก๊อปเกรด A ทุกชิ้นก็จะถ่ายให้ดูนะครับผมว่ามันมีอะไรมั่ง ไปเดี๋ยวปล่อยให้มันประกอบเครื่องกัน โอเคครับผมวันนี้เราก็นี่ มันติดงานหลายอย่างเนาะตอนแรกว่าจะใส่พักเท้าใส่อะไรให้มันเสร็จเลยวันนี้เลย X-Max คันหนึ่ง นี่ก็ เวฟ125ที่เมื่อกี้ที่เห็นเครื่องไงตอนนี้ยกขึ้นแล้วแล้วแก้ชุดคาดอยู่ มันไม่ทำงานทำการมันเป็นไงวะ เอ้า ไอ้หนุ่มเงินเพิ่งเติมเข้าไปเองเอาเลขถอนมา เล่นไปเถอะเอ้าวันนี้บวก โอเคครับผมใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับผม เล่นง่ายได้เงินจริง เข้าไปนะครับผม @369th นะครับ
อ้าวโบนัสแตกอ้าว
อย่าลืมนะครับ เคยแต่อีกแล้วอย่าลืมนะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับผม @369th นะครับ
แตกอีกแล้วแตกอีกแล้ว
เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตรงนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้าใครชอบอยากให้รีวิวกันไหนก็อย่าลืมบอกนะครับ วันนี้เดี๋ยวปล่อยให้มันเล่นให้ก่อน วันนี้ซื้อของให้มันคนเดียวก็หมดเยอะแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อให้ตัวเองดีกว่า แล้วเจอกันใหม่ครับผมโอเคครับ ไหนแต่ยัง ได้เท่าไหร่แล้ว
7,000แล้ว
ทุน500เอา
เตะอะไรเตะอีกนี่
เอาเล่นไปเล่นไป
ได้ปืนใหม่เว้ย
เอา นี่ครับปล่อยให้มันเล่นไปนะครับผมงานการมันไม่ทำเลยนะครับผมมันไปช่วยผมหาตังค์ทางนู้นแล้วโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
แตกอีกแล้ว2,000